สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สวยใจดีเปิดจำนวนเงินที่ลิซ่าBLACKPINKบริจาคช่วยเหลือเด็กๆถูกทารุณกรรม Bvlgari จัดงาน Aurora Awards ทุกปีในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก เพื่อเป็นเกียรติและเฉลิมฉลองความสามารถพิเศษและความสำเร็จของพรสวรรค์ที่เป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ในสาขาของตน รางวัล Bvlgari Aurora Awards จัดขึ้นที่ญี่ปุ่นในปี 2559 รองลงมาคือจีนและยุโรป และล่าสุด 18 ตุลาคม 2022 นี่เป็นงานแรกที่จัดขึ้นในเกาหลีในปีนี้ มีการนำเสนอทั้งหมด 7 คนได้แก่ลิซ่า of Blackpink Brand Ambassador เซรีพาร์คผู้อำนวยการกอล์ฟและอดีตนักกอล์ฟเฮโอยังนักออกแบบภายใน เรริโอกัสบาซา Bvlgari รองประธานฝ่ายขายทั่วโลกฮีวอนพาร์ค Vice President of Dusan Magazine เตยังจองเลขาธิการ Save the Children Korea และจงอายมนักแสดง เข้าร่วมงานผู้นำเสนอที่เป็นตัวแทนของแต่ละสาขา จะมอบรางวัลออโรราให้กับดาวรุ่งที่จะเป็นผู้นำในอนาคต และสำหรับลิซ่าจะเข้าร่วมในฐานะ brand ambassador คนแรกของเอเชีย และเธอจะมอบรางวัลให้กับผู้ชนะในสาขาดนตรี ลิซ่าจะมอบเงินจำนวน 10 ล้านวอน เพื่อสนับสนุนองค์กรช่วยเหลือเด็กที่ถูกทารุณกรรม ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ